สวัสดีเมื่อเช้า Step Geek ฮะขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Step Geek ด้วยนะฮะรายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะว่าเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพูดนั่นเองสำหรับใครที่เปิดมาดูรายการนี้ครั้งแรกนะฮะรบกวนนะฮะกดสมัครรับข้อมูลด้านล่างด้วยฮะรับรองว่าคุณจะถูกใจนะฮะการรีวิวของเราเป็นอย่างแน่นอนนะฮะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเสียเวลานะฮะตัวกล่องนะฮะก็มีแบบนี้แล้วฮะโอเคนะฮะมีเข็มจิ้มซิมครับมีที่ชาร์จนะฮะตัวชาร์จนี้ไม่ใช่ชาร์จไวนะเป็นชาร์จธรรมดานะฮะตัว USB นะเป็นหัวแบบ Type C นะฮะจบแล้ว unboxing เสร็จแล้วเป็นไงเร็วป่ะเร็วจนคุณตกใจอ่ะเดี๋ยวเอาเข็มจิ้มซิมมาจิ้มให้ดูด้วยผมบอกเลยว่าเร็วขนาดนี้นะฮะมีเราคนเดียวฮะยืดยืดชักช้าทำไมฉันเหนื่อยแทนนะฮะโอเคกดเปี้ยงเอาให้ฮะตู้มเข้าไปนะฮะในนี้เนี่ยก็จะมีซิมการ์ดนะฮะใส่ไว้นะฮะนดุดใช้เป็นเครื่องหลักอยู่นานพอสมควรนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่เมมนะฮะ memory card แล้วก็ใส่ซิม2ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะใส่เมมคุณจะใส่ซิม2ไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณอยากใส่ซิม2คุณก็จะใส่เมมไม่ได้เช่นกันแต่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับ ROM ที่สูงถึง 64 กิกเลยทีเดียวนะฮะเยอะมากๆสเปคตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Snapdragon 625 ฮะที่ตอนนี้ต้องบอกว่าฮอตฮิตชิดแชทมากทุกคนนั้นใช้ CPU รุ่นนี้เป็นการขับเคลื่อนมือถือของตัวเองมากมายว่าจะเป็น Oppo R9s เองก็ใช้นะฮะหรือแม้ทั้ง vivo V5 Plus และอีกหลายๆตัวก็ใช้แต่ว่าราคาพวกนั้นฮะเน้นกล้องหน้าเซลฟี่สวยงามราคาโดดขึ้นไปเป็นหมื่นกลางๆนะฮะตัวนี้เปิดตัวมาราคาประมาณ 9,900 บาทฮะไม่แพงเลยเพราะว่าได้ ROM 64 ด้วยโอ้โหเป็นไงหลายๆคนแบบเฮ้ยพี่ ROM 64เลยเหรอจริงเหรอพี่จริงครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ ROM 64 ให้ตายเถอะแบทแมนมีภาษาไทยนะฮะชัดเจนแต่ว่าอันนี้อย่าหาว่านันดุดดัดจริตเลยเอาตามตรงนะฮะบางทีเป็นภาษาไทยปุ๊บเนี่ยงงฮะโอเคนี่ฮะพื้นที่เก็บข้อมูล 64 กิกนะฮะตัวนี้อยากให้ทุกคนดูไว้นะฮะว่า RAM นะฮะหลายๆคนนั้นอยากเปิด multitasking แบบเต็มพิกัดนะฮะตัวนี้ให้ RAM มาเยอะเหมือนกันนะฮะตัวนี้ Android นะฮะหลายๆคนงงนะเพราะว่าตรงหลังกล่องเนี่ยจะเขียนว่าเป็น Android 5 นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะตัวนี้เป็น Android 6.0 แล้วนะฮะจะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็น Android เวอร์ชัน6.0 แล้วนะฮะ ROM 64 นะฮะ RAM 4 นะฮะ CPU เป็น Snapdragon นะฮะ625 นะฮะ ก็ถือว่าทำงานได้เป็นอย่างดีอ่ะนี่เลยมาดูกันจ้าๆตรงนี้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้ว CPU บางตัวก็เชื่อได้เชื่อไม่ได้นะฮะต้องดูเป็นรุ่นๆไปนะฮะจะเห็นว่าความเร็วนั้น 2.0 GHz เลยนะฮะคือเร็วมากแต่ว่าการ์ดจอนะฮะเป็น Adreno 506 นะฮะก็ถ้าเกิดว่าเรื่องของกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพ่ายแพ้ 650 นิดหน่อยนะฮะถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยเร็วแต่ว่าประหยัดพลังงานดีลดกราฟิกลงนิดหน่อยนะฮะถือว่าค่อนข้างลงตัวบางคนถามว่านดุดซุยแน่นอนนะฮะใช้มานานแค่ไหนกันถึงมาพูดแบบนี้นะฮะ อยากให้ทุกคนดูว่าใช้มานานแค่ไหนแล้วนี่คือรูปแรกที่ถ่ายนะฮะจากวันแรกเลยนะฮะป้าพอให้นะฮะกดรายละเอียดฮะรูปนี้ถ่ายเมื่อวันที่8 เดือน 3 นะฮะนดุดใช้มาแล้ววันนี้วันที่ 16 มือถือเครื่องนี้ใช้มา 8 วันแล้วก็มีประสบการณ์มากพอที่จะบอกพวกคุณได้หลายอย่างนะฮะฟังก์ชันต่างๆที่ทุกคนอยากรู้นะฮะสำหรับมือถือราคาต่ำกว่า10,000และเป็นทีเด็ดในตอนนี้เลยคือ 2 หน้าจอฮะตรงนี้เนี่ยเป็น multitasking แบบเต็มรูปแบบนะฮะคือสามารถเหมือนมี 2 เครื่องจริงๆไม่ได้ว่าแบบแบ่งทีละแอปเลือกแอปบางแอปไม่ใช่ ใช้อะไรก็ได้นะฮะณจุดนี้คือคุณสามารถจะแบบเข้าเบราว์เซอร์ไป Facebook ได้อย่างอิสระอิสระจริงๆนะฮะเพราะว่ามันสามารถที่จะทำงานแบบเหมือนมี2เครื่องจริงๆนะฮะไม่ได้แบบนั่งซุยโมขี้โมโอ้อวดเป็นแบบแอปทีละแอปไม่ใช่นะฮะตรงนี้เป็นจุดเด่นเข้าสักอันละกันเข้า Twitter เนี่ยฮะก็ดูสเปคเครื่องไปนะฮะเล่น Twitter ไปอะไรแบบนี้เต็มรูปแบบนะฮะก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของ Nubia ใครที่อยากดูละเอียดละเอียดหลายๆตัวมีให้ดูแล้วนะฮะตัวฟังก์ชันนะฮะความสว่างที่เลื่อนจากขอบนะฮะก็ยังอยู่นะใช้มือแตะลงไปที่ขอบฮะดันขึ้นและดันลงนะฮะเป็นการใช้ฟังก์ชันนะฮะต่างๆของขอบหน้าจอที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะใน Nubia นั่นเองนะฮะประมาณนี้กำลังสวยงามนะฮะตัวเครื่องเนี่ยมันมีขนาดเล็กนะฮะอยากมาเล่าประสบการณ์ว่าตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยสารภาพจากใจใครจะว่าซุยหรือโม้ก็ไม่รู้แต่ว่าไม่เคยเตือนแบตเตอรี่อ่อนเลยใน1วันไม่เคยเลยเป็นเครื่องเล็กแต่แบบใช้แบตพอเหลือเชื่อมากๆเหลือเชื่อจริงๆคือแบตเตอรี่เครื่องนี้ค่อนข้างดีมากนะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดนะฮะสำหรับใครที่ใช้ Page Manager นะฮะทุกคนจะทราบดีว่า Inbox นะฮะหรือว่าตัวข้อความเนี่ยถ้าเป็นหลายๆรุ่นเนี่ยมักจะไม่แจ้งเตือนนะฮะรุ่นนี้ถือว่าเหมาะมือนะดูตรงที่ว่ามันแจ้งเตือน Inbox แบบอัปเดตตลอดเวลาแต่ถ้าดูกดให้ดูไม่ได้ว่ามันมีอะไรเพราะว่ามันเป็นความลับของลูกค้าแต่จะบอกว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยแล้วใครที่ต้องการจะเอาไปตอบเพจนะฮะไม่ต้องกลัวเพจจะไม่อัปเดตนะฮะอัปเดตรัวๆแต่จะไม่มีตัวเลขแจ้งนะฮะตรงนี้เป็นที่ Launcher นะฮะเท่านั้นเองก็ไปเปลี่ยน Launcher เอาดังนั้นใครจะซื้อไปทำงานเรื่อง Page Manager นะดูบอกเลยว่าเครื่องนี้สมบูรณ์แบบเพราะว่ามันอัปเดต Page Manager แบบ 100% เต็มเปี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่มองข้ามกันแต่สำหรับนดุดมันคือชีวิตนะฮะ Page Manager มันคือชีวิตของนดุดและมันทำงานได้แบบ 100% ผิดกับอีกหลายๆรุ่นนะฮะบอกเลยว่าอีกหลายๆรุ่นนะฮะไม่อัปเดตนะฮะไม่ว่าจะเป็น Snapdragon บางคนบอกว่าเป็นเพราะ CPU Snap หรือเปล่าพี่ก็จริงๆแล้วคิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าหลายๆตัวนะที่เป็น801 808 625 อีกหลายๆตัวไม่อัปเดตตรงจุดนี้นะฮะจะบอกว่าแอปมันห่วยแล้วฮะแต่ว่า Nubia เนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันอัปเดตได้ตลอด อันนี้คือสำคัญจริงๆ อยากให้แบบโฟกัสตรงนี้เลยว่าใครจะนำไปใช้เพจสำคัญมากนดุดลองโหลดแอปพลิเคชันนะฮะสังเกตว่านดุดซื้อเบสมานะฮะก็ลองใช้ไมโครโฟนในการจูนเสียงเบสดูก็ตรงดีนะฮะตรงดีเลยทีเดียวไม่มีปัญหาอะไรการใช้งาน GPS นี้ต้องบอกว่าใช้แบบคร่าวๆเพราะโดยปกติเนี่ยนดุดจะไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่นะแต่คุณจะเห็นเลยว่ามันสามารถจับ GPS ได้เร็วมากและเข็มทิศค่อนข้างแน่นอนและชัวร์มากนะฮะการใช้งานตรงนี้ก็คือเบื้องต้นเนี่ยนดุดจะเอาไปใช้พื้นฐานเนี่ยสบายๆไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้นะฮะตัวการจับภาพหน้าจอขั้นสูงนะฮะจะมีโหมดที่เราสามารถที่จะบันทึกความละเอียดของหน้าจอนะฮะสูงสุด10นาทีนะฮะแล้วก็วิดีโอเล็กๆเนี่ยจะบันทึกได้ประมาณ2นาทีนะฮะอันนี้คือการอัดวิดีโอบนหน้าจอนะฮะ แล้วก็มี Dual Instant ฮะตัวนี้ก็จะเป็นการใช้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันให้เราเลือกฮะว่าเราจะสามารถใช้2 Account ในเครื่องเดียวได้นะฮะสมมติเรากด Facebook ปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามี Facebook Clone เนี่ยขึ้นมานะฮะพอได้ดูเข้าไปปุ๊บนะฮะแน่นอนว่าเราสามารถที่จะใส่อีก Account นึงได้เลยนี่ฮะอีก Account หนึ่งซึ่ง Account เก่านดุดก็มี Account เก่านดุดก็ยังอยู่ปกติดีไม่มีอะไรนะฮะส่วน Account Clone ก็ยังอยู่อันนี้คือเล่น Facebook 2 ID ได้เลยในเครื่องเดียวการใช้ JOOX นะฮะหรือโปรแกรมต่างๆสบายมากนะฮะสามารถที่จะเปิดเพลงไปนะฮะสบายมากๆเปิดไปนะฮะ เสียงลำโพงนะฮะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า ไม่ได้ดีมากนักนะฮะกลางๆธรรมดาทั่วไปเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะก็สามารถใช้แอปพลิเคชันต่างๆได้โดยไม่ติดขัดบางคนบอกว่า ROM Nubia ตัวนี้อาจจะไม่ work หรือเปล่าจะบอกว่าเท่าที่ใช้มามันก็โอเคนะสามารถปรับเสียงนะฮะ HQ Hi-Fi ได้หมดแล้วแต่เพลงด้วยนะฮะบางเพลงจะมีตัวโหมด Hi-Fi เลยนะฮะเราก็ ลองดูได้นะฮะอัลบั้มเนี่ยฮะใช้ได้หมดนิทานหลอกเด็กซิงเกิลนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าถ้าอย่างวงอย่างที่นดุดฟังอย่าง The Flamingo เนี่ยเขาจะมี แบบไฮไฟอันนี้กดให้ดูนะฮะจะเห็นเลยว่าจะมีไฟล์คุณภาพแบบไฮไฟอยู่นะฮะ ก็สามารถที่จะฟังแบบไฮไฟได้นะฮะกดเข้าไป นะฮะแอป JOOX นะฮะก็จะมีให้เลือกสามารถใช้งานได้หมดนะฮะเสียงออกมาดีทีเดียวนะฮะ DTS นะฮะก็ปรับนี่ก็เป็นฟังก์ชันของแอป JOOX นะฮะธนาคารหลายคนกังวลมือถือจีนจะใช้แอปธนาคารได้ไหมนี่คือ SCB Easy ใช้ได้จริงแต่เข้าให้ดูไม่ได้มันเป็นส่วนตัวใช้งานได้แน่นอน 1,000,000%นะชัวร์ไม่ต้องห่วงตรงนี้จุดนี้ต้องรู้ภาษาไทยหมดนะฮะการสแกนลายนิ้วมือเร็วไหมก็ ถือว่าเร็วฮะน่าดูยังไม่ได้ตั้งสแกนลายนิ้วมือไม่ได้ตั้งล็อกหน้าจอนะฮะเคยตั้งไว้แล้วเอาออกฮะเดี๋ยวลองดู PIN เป็น1111แล้วกันอ่ะ1111ตั้งรหัสแบบสิ้นคิดนิดนึงนะฮะการจดจำลายนิ้วมืออ่ะลองดู นะฮะสแกนไปจริงๆ Nubia เองก็สแกนลายมือได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ก็ลองพร้อมกันเลยจะได้รู้นะฮะว่าเป็นยังไงก็เวลาวางนะฮะหน้าสัมผัสของนิ้วก็ให้ดีหน่อยอันนี้น่าจะสกปรกนะฮะน่าจะแบบนิ้วนดุดเนี่ยสกปรกเพราะเมื่อกี้เล่นเบสมาฮะจริงๆด้วยฮะพอไปเช็ดมาปุ๊บดีขึ้นเลยนะฮะ นิ้วนดุดนี่แหละมีปัญหานะฮะกดปุ๊บนะฮะสามารถปลดล็อกหน้าจอได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องกดปุ่ม power นะฮะใครที่ต้องการเครื่องเล็กนะฮะแต่ว่าทรงพลังนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ต้องบอกว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะฮะเล็กนะฮะแต่ทรงพลังจริงๆนะฮะเร่งความเร็วตัวนี้ก็คือการคล้ายๆกับการเคลียร์แอปพลิเคชันนะฮะตัวของ Nubia นะฮะกดปุ่ม back ค้างไว้นะฮะจะเป็นแอปพลิเคชันที่เราเปิดมาทั้งหมดนะฮะอยากให้ดูใช้งานมานานจริงฮะกล้องฮะกล้องถ่ายภาพตัว กล้องนั้นเป็นยังไงบ้างนะฮะก็การโฟกัสเนี่ยก็ถือว่าทำได้ปกติตามสไตล์ Nubia เนี่ยนะดูจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่าเป็นมือถือที่ไม่ได้ถ่ายรูปออกมาได้คมกริบเลยไม่ใช่แต่เป็นมือถือที่คุมนะฮะเรื่องของสีแล้วก็แสงได้สุดยอดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูระดับโฟกัสก่อนก็ประมาณนี้นะฮะดันขึ้นดันลงนะฮะก็มีโหมดมืออาชีพนะฮะจะเห็นว่ามีตัว white balance ให้ปรับอะไรทั่วๆไปนะฮะก็ตามสไตล์ของ Nubia ฮะจะสามารถปรับ ISO ได้ 12,800 นี่ฮะเปิดเป็นเอกลักษณ์เขาเลยคุณจะเอา macro หรือจะเอาไกลอะไรแค่ไหนยังไงนะฮะ white balance จัดการได้เลยฮะความเร็วชัตเตอร์นะฮะ สูงสุดอยู่ที่ตรงนี้ฮะเห็นนะฮะชัดเจน โอเค นะฮะครอบครัวกล้องนะฮะตัวนี้ก็มีหลายแบบให้เราเล่นแต่ว่าจะให้อธิบายหมดนี้ก็คงจะลำบาก <laughs> เพราะว่ามันเยอะมาก เยอะจริงๆนะฮะก็มี slow shutter นะฮะมีถ่ายภาพดวงดาวหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะทั้งหมดนี้ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะจานะฮะถึงจะดีมีกล้องโคลนะถ่ายปุ๊บแล้วก็ไปถ่ายอีกอันหนึ่งก็จะเหมือนที่ แบบถ่ายเหมือนแบบเป็นเรืองแสงสองคนอะนะฮะเคลื่อนไหวช้ากล้อง macro นะฮะแต่มันอาจจะเขียนภาษาไทยแปลกๆหน่อยนะฮะรูรับแสงอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเห็นว่าเปิดนะฮะถ่ายปุ๊บ ก็น่าจะเป็นการถ่ายแบบ แสงยาวๆนะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นบอกตามตรงว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อันนี้ว่าลำแสงนี่คือเป็นแสงยาวๆนะฮะจะเห็นว่าเขาจะบอกเลยว่ากรุณาใช้ขาตั้งกล้องนะเพราะว่ามันจะต้องภาพนิ่งนิดนึงนะฮะก็เอาไว้วาดลากเป็นตัว O ตัว Q ตัว A อะไรที่เขาทำกันอะนะประมาณนี้อ่ะมืออาชีพรูปถ่ายอะไรก็ปกติแต่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ฮะการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะฮะสามารถอัดความละเอียดสูงสุดนะฮะได้แบบ 4K 4K ไม่พอฮะคุณผู้ชม Full HD แบบ 60 fps อีกต่างหากบางคนบอกอะไรของมันวะไม่เข้าใจพี่ภาพมันจะเนียนๆสวยๆนะฮะแบบเนียนๆสวยๆผมมีตัวอย่างให้ทุกคนดูกันครับคุณผู้ชมครับ วิดีโอ นะฮะนี่คือตัวอย่างของ 60 fps นะฮะของ Nubia Z11 mini S ฮะอยู่บนรถสั่นด้วยนะฮะแต่ว่าก็
ได้ดูนะฮะต้องบอกว่าในราคาต่ำกว่าหมื่นเนี่ยมีนูเบียน่าจะเป็นยี่ห้อเดียวนะฮะ
ทำดีมาก คุณจะเห็นว่าภาพเนียนกว่าปกติคุณจะเห็นว่ามันวิ่งได้เนียนปกติ
ในโลกเลยไม่ต้องบอกในประเทศไทยนะที่ทำแบบ 60 fps มานะคุณเห็นความเนียนฮะความเนียนออกมา
สั่นแต่ว่า ควบคุมได้ดูรู้เรื่อง ชัดเจนคมกริบ
อันนี้คือบอกเลยว่าคุณภาพกล้องถือว่าใช้ได้เลยนะค่อนข้างดีเลยทีเดียว
รายละเอียดดีมากๆฮะ
มัน สว่าง
อยากให้ดูแสงดูรถต่างๆคุณดูแสงดูรถฮะเคยบอกหลายครั้งแล้วว่า Nubia ไม่ได้คมที่สุดแต่ว่าควบคุมแสงได้ดีมากๆนะฮะมันเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยนะฮะอยากให้ดูตัวกล้องนิดนึงแล้วกันนะฮะ กล้องถ่ายรูปตัวนี้เนี่ยถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันไม่ถึงขนาดคมกริบแต่คุณดูสีฮะสีดีมากๆสีตรงแล้วสวยงามมากๆมันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นจุดเด่นนะของ Nubia นะดูว่ามันเจ๋งนะฮะจุดนี้ก็ ถ่ายใน ร้านอาหารนะฮะคุณเห็นแล้วว่ารายละเอียดเนี่ยไม่ได้แย่นะฮะไม่ได้แย่แน่นอนแล้วคุณดูภาพฮะเดี๋ยวให้ดูตอนท้ายอยู่แล้วนะมีให้ดูอยู่แล้วนะฮะเนี่ยฮะคุณดูภาพฮะ มันโอเคนะมันไม่ได้แย่เลยนะฮะมันก็สวยงามมากๆแล้วก็ตัวนี้เนี่ยความละเอียดกล้องหลังที่23ล้านพิกเซลนะฮะแต่ว่าความคมอะไรก็ยังพูดไปว่า กลางๆนะฮะแต่สีนี่เด็ดจริงๆนะฮะอยากให้ดูว่าสีสันของต่างๆมิติแสงต่างๆเนี่ยโคตรยอดเยี่ยมกล้องหลังดีมากนะฮะกล้องหลังถือว่าดีมากถ่ายรองเท้าออกมานะฮะคมไหมอันนี้คมฮะ <laughs> ต้องแสงเยอะๆอันนี้คมกริบเลย แต่ว่าก็อย่างที่พูดไปว่าเราคงไม่มีใครมานั่งซูมรูปอะตามมนุษย์ปกติอะนะฮะสีฮะอยากให้ดูสีสันต่างๆทำออกมาได้แบบ ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะยอดเยี่ยมจริงๆอยากให้ทุกคนดูสีมัน สวยจริงๆ คือเป็นมือถือที่ควบคุมสีและแสงได้แบบดีมากๆเลยอะฮะ ชอบจับตรงนี้ ก็ยังพูดเรื่องเดิม คมกริบแค่ไหน ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่า โอ้โห สีสันอะไรนี่เด็ดเลยอะนะฮะ เพราะอย่าลืมว่าคุณอัพลง Facebook ไปเนี่ย คุณก็โดนลดความละเอียดลงไปอีก กล้องหน้าถ่ายออกมาเนี่ย อย่างที่พูดไปว่าจะออกทางโทนเหลืองๆมากกว่านะฮะ โหมด beauty ต่างๆ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ผิวพรรณนะฮะต่างๆ ใช้ได้ อันนี้นดุดไม่ได้ใช้โหมด beauty เลย อันนี้หน้านดุดแบบหน้าจริงๆเลยอะไม่ได้ใช้โหมด beauty เลย ก็ออกมาเนียนอยู่นะ ถือว่าดีมากๆนะฮะ เพราะว่ากล้องมันชัดนะฮะ มันก็เลยออกมาค่อนข้างสวยงาม สีเสื้อนะฮะต่างๆ เนี่ย มันก็ยังเป็นสีฟ้าๆสวยงามได้ แต่ว่าภาพจะออกไปทางเหลืองๆหน่อยสำหรับใครที่ไม่ชอบนะฮะ ก็สามารถที่ปรับได้นะฮะ ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยฮะ อันนี้ก็แต่งสีนิดหน่อยนะฮะ ก็เป็นภาพนี้นะฮะ ก็นี่กล้องหน้านะ ก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่นะฮะสำหรับกล้องหน้าในที่ที่แสงน้อยลงนะ อันนี้อยู่ในร้านก็ถือว่าดีขึ้นเหมือนกันสำหรับกล้องหน้านะฮะ การอัดเสียงนะฮะ นี่คือการอัดโดยกล้องหน้านะฮะ ก็ถือว่าอัดออกมาได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันสำหรับเรื่องของเสียงต่างๆนะฮะ ก็ใช้ได้ ข้อเสียตรงนี้ก็คือว่าเวลาเราอัดวิดีโอด้วยกล้องหน้าเนี่ย มันจะค่อนข้างโฟกัสตลอดเวลาอย่างเงี้ยวึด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 ตลอดเวลาอย่างนี้ งั้นใครที่ซีเรียสกับการถ่ายวิดีโอกล้องหน้า ตัวนี้ยังมี bug ที่มันโฟกัสแบบวึดวึดวึดตลอดนะฮะ อันนี้เป็นเหมือนเป็นจุดอ่อนจุดเดียวของตัวนี้เลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษฮะ Nubia Z11 mini S ฮะ เครื่องก็เร็วนะฮะ เล่นเกมนี่ลื่นนะ จริงๆเคยเล่นให้ดูไปแล้วใน VS ของ mini กับ mini S นะฮะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูอีกรอบเผื่อลืมไปแล้วนะฮะนี่ฮะ อย่างที่บอกว่าเปิดเสียงสุดเนี่ยฮะลำโพงก็ ไม่ได้ดังมากมายนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะลำโพงขวาอย่างเดียวนะฮะ ซ้ายไม่มีนะฮะ ซ้ายเป็นไมโครโฟนฝังอยู่ข้างในนะ หลอกไว้มันจะได้แบบ balance กันนะฮะ ตัวจอเนี่ยก็ทำมาได้ดีเหมือนกันนะฮะ ดีเลยแหละ สีสันจอนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกัน อยากให้ดูความเนียนของมัน คุณดูนะ มันไหลลื่นมากๆ
Praise the Emperor.
ไหลลื่นมากๆนะฮะ คือมันแตกต่างจาก 615 617 ชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวจะดูนะตอนที่หนุดลากนิ้วยิงนะฮะ คุณเห็นเลยว่า ไหลลื่นกว่าหลายๆตัวที่คุณเคยดู review มาแน่นอนนะฮะ แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ยิงมัวซั่วอยู่นะฮะ ยิงเห็นแล้วยิงหมดนะ
Quickly, my lord, dispatch this
ฮะอยากยิงแล้วก็ยิงหมดนี่ฮะ ไหลลื่นมากๆดังนั้นสบายๆฮะ เล่นได้กับเล่นได้ดีนั้นแตกต่างกันนะฮะ ตัวนี้เนี่ย คือไม่ใช่แค่เล่นได้ฮะ แต่เล่นได้ดีนะ
Chaos invaders.
ก็ดีมากนะเราชอบอ่ะ
I have word that the Adeptus
นะฮะ จะบอกว่าเล่น ROV อะไรนี่ก็สบายนะฮะไหลลื่นมากๆโอเคนะฮะกล้องหน้ากล้องหลังครบนะฮะ GPS พูดแล้วแบตเตอรี่พูดแล้วการใช้งานนะฮะเมนูไทยพูดแล้วไมโครโฟนลำโพงพูดหมดแล้วแอปธนาคารพูดหมดแล้วนะฮะการจับหน้าจอทุกอย่าง everything นะฮะพูดหมดแล้ว นี่คือ Nubia Z11 mini S ฮะอยากบอกทุกคนเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้มือถือที่ดีหน่อย ไม่ใช่ดีหน่อยดีๆเลยแหละแต่จอเล็กลงมาหน่อยอันนี้หายากแล้วในปัจจุบันเนี่ยมือถือที่มันดีๆเนี่ยจอ 5.5 หมดถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้มือถือที่ดีๆนะฮะแต่ว่าจอเล็กลงมาหน่อยคือประมาณนี้ Z11 mini S ฮะมั่นใจว่าคุณจะชอบมันลื่นมากๆตัวนี้มันทำได้ดีจริงๆนะฮะสำหรับใครที่ต้องการแบบมือถือเล็กๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็หลายๆคนก็ยังมองว่า 5.5 ใหญ่ไปเดี๋ยวนี้มือถือนี่แห่มาทำ 5.5 หมดนะฮะแห่มาทำ 5.5 หมดเลยถ้าวันหนึ่งนะฮะอย่างตอนนี้มีมือถือที่แบบ5นิ้วแล้วแบบดีๆหน่อยราคาก็ 9,900 อ่ะมันก็ โอเคอ่ะ คือมันไม่ได้แบบแพงเกินเพราะสเปคเนี่ย ROM 64 RAM 4 นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่น้อยแล้วนี่ยังมีแบบ launcher แยก2อันอีกต่างหากมัน สุดยอดอ่ะบอกเลยเลยว่าสุดยอดแล้วมันเป็นทีเด็ดอย่างแท้จริงและสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวนี้นะฮะสั่งซื้อได้เลยนะฮะซ้ายมือนะฮะมีเบอร์โทรศัพท์ของเราอยู่นะฮะติ้งตองนะฮะคุณจะได้ประกัน2เท่าฮะคือได้จากศูนย์นะฮะ1ปีและได้ Step Geek รวมกันไปก็ยังอยู่ใน1ปีนะไม่ใช่รวมเป็น2ปีนะแต่ว่าได้เราช่วยดูแลเพิ่มอีกแรงหนึ่งด้วยนะฮะก็น่าจะไว้ใจได้เนาะเพราะว่า service ของเราก็ มันก็น่าจะโอเคนะเพราะคนหลายๆคนก็ค่อนข้างจะรู้จักเราดีอยู่ในระดับหนึ่งแล้วว่า service เรามันอยู่ในระดับไหนนะฮะก็ใครที่สนใจนะฮะก็อุดหนุนรายการเราได้ก็ใช้งานได้หมดตัวเนี้ยมีจุดอ่อนจุดเดียวที่ดูใช้มาเลยคือมันโฟกัสกล้องหน้าเวลาถ่ายวิดีโอแบบวืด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 แค่นี้นอกนั้นไม่มีอะไรเลยเคลียร์ โดยรวมมันคือมือถือที่ยอดเยี่ยมมากๆตัวหนึ่งนะฮะเชื่อว่าทุกคนจะชอบมันฮะนี่คือ Nubia Z11 mini S นะฮะชอบใจหรือเปล่านะฮะนดุดชอบมากๆตอนนี้เป็นเครื่องหลักนดุดอยู่มา8วันแล้วนะฮะบอกเลยว่าไม่เสียใจเลยที่หยิบมาใช้เพราะเพจ Manager อัปเดตตลอดนะฮะการใช้งานทั่วไปนะดุดชอบมากๆแบตเตอรี่ดีมากๆดีจนคุณต้องตกใจนะฮะนี่คือ Nubia Z11 mini S สำหรับวันนี้สวัสดีฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ นี่คือการถ่ายวิดีโอนะฮะของ Nubia Z11 mini S นะฮะ ต้องมี S ด้วย ตัวนี้สามารถอัดแบบ Full HD 60 fps ได้ด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าในราคาต่ำกว่าหมื่นเนี่ย มี Nubia น่าจะเป็นยี่ห้อเดียวนะฮะ ในโลกเลย <laughs> ไม่ต้องบอกในประเทศไทยนะ ที่ทำแบบ 60 fps มาได้ คุณเห็นความเนียนฮะ ความเนียนของมัน อันนี้คือบอกเลยว่าคุณภาพกล้องถือว่าใช้ได้เลยนะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มันสว่างแสงสีอะไรเนี่ยถือว่าทำได้ดี แต่ว่าเรื่องการสั่นก็ตัวนี้ก็ไม่มีนะฮะ อันนี้ก็คืออยู่บนรถก็ต้องสั่น นะฮะ อ่ะ ตามนี้